วางภาพ
สวัสดีค่ะ
พักเบรกครับช่วงพักเบรกมาหน้าทำอย่างนี้
ปวด
วางแขนปกติไม่วางแขนลงปกติ
เออเออเออ มันปวด
เนาะ
น้องมานะน้องมานะทำอะไร
จริงๆอ่ะ
ปวด
ปวดข้อ
ตัวครับปวดคอ
พี่อาจูทำอะไรน้อง
เนี่ยจูนวดให้น้อง นี่เอามาลงไป ข้อนี่เขาบอกให้นวดเขาบอกมันมีเส้นมีอย่างมันอันตรายจับได้ แค่นี้ได้ พี่อาจูเคยเป็นหมอนวด
เหรอ อันนี้พูดเรื่องจริง
จริงไปเคยไปนวดอยู่พัทยากับแม่
โอ้ยพัทยาอะ
เอาว่าแม่อันนี้คือนวดอีหลี <laughs> แบบเป็น feel แบบนวดตามชายหาดไง
เออเออเออ
ไปทำเป็นพาร์ทไทม์
สบาย
อันนี้ให้น้องหน่อยไอ้ที่มันเป็นกว้าง
สบายไหม
นี่ ตรงไหล่สบายมาก มันปวดจะมาถึงตรงนี้นะปวดคือกันบอก
นี่บอก
เออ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 
ใช่
ปวดอะไร
ตรงนี้ มันเป็นกล้ามเนื้อเวลาเรายืดอย่างเงี้ยมันปวดตรงนี้
เจ็บเออ มันเจ็บมากแต่ทีเอา
<laughs> ถ้านางจิกก็อยากไป
ช่วงนี้คลิปเบียจูกับเอมี่กับซิมีแต่น้องมานะจังหน่อย
เปิดวงเดมีกินออกมานะบอ
มีบาบูสีไทยบาบู
ขายคือเก่า
นี่ เราต้องถ่าย
คลิป
ไป
<laughs> นักกินแค่เดียว
มันปวดแห้งตรงนั้น
นะต้องได้นวดบ้าง
เกิดอะไรขึ้นมาถึงน้องมานะถึงกลับโดนทำร้าย
ชอบนวด ไม่เคยเข้าร้านนวดเลยนะ แต่ว่าบ่มักนวดแห้ง
มันนวดเบาๆนวดผ่อนคลายใช่ไหม
เคยนวดไอ้นวดไอ้ที่มันเป็น โซฟาหยอดเหรียญบ่
เคยนวดอะไรก็เจ็บ
เคยเคย
เจ็บอยู่บ่
เจ็บอยู่
บอกอย่างว่ามันมีแห้งดิ
มานาเป็นคนซีนหน่อยไหมมันเลยเจ็บเออ
ตรงนี้โดยเฉพาะตรงนี้อะปวดเดี๋ยวเออแบบนี้แหละก็มัก มันตึงมันเป็นจังไดมันจับลงไปเป็นจังไดหมอนวด
มันเป็นกล้ามเนื้อตรงนี้มันก็กล้ามเนื้อยืดๆเหมือนกันนะ
มันต้องตอนนี้มันอะไรมันบ่
มันเป็นสมมติกล้ามเนื้อเขาบ่ได้ถือใช้งานเพราะเขาถือใช้งานโดยที่บ่ได้ว่ามันจะฉีกขึ้นมานิดนึงมันก็จะอักเสบนิดนึง แต่ว่ามันก็บ่ได้อักเสบแห้ง
มื้อเช้านี่บ่อยากฮอดจะตื่น
เนี่ย
มันปวดแฮง
อันนี้ปวดตัวไหม
ไม่ปกติ
ปกติไม่ปวดกินยาบ่
ก็เบิ่งทาเขากับทาเขาเนี่ยผู้ชายนี่ครับ
<laughs> โอ้ผู้ชายยืดสุดเลย
เอียง
อันนี้พูดไม่ได้หลังไมค์ค่อยพูด
อ๋อ
ว่าไปทำอะไรมา
อ๋อ
นี่ปอ
เดี๋ยวมาหาทาย
<laughs> ไอ้ท้ายนะคะดาราดัง
โอ้สบายเลย
สบายไหม
ตรงคอนี่สบายเลยเนาะ
เนี่ยตรงนี้มันจะตึงๆหน่อย
วิเขาจะได้ไปสอบอ่ะ
ชอบเหรอ
ได้ สอบนี่แหละทายงูนี่แหละ
สอบกับครูไก่แล้วก็จะไปสอบครูเอบ่ อันแรง แล้วจะได้บอกกับครูไก่ไปเบิด
มันทำง่ายๆนะ
ผมชิงลูกเลยไม่ปวด
ได้ให้ไหนเบิ่งกันนะยก ยก เฮ็ดให้เบิ่งกันนะ
เฮ็ดให้เบิ่งแน่
เฮ็ดให้ท่าสอบนั่นแหละ
สอบไปสอบไป สอบจะท่านี่บอกสอบจะสองท่านี่บอกแล้วก็ท่าละเอียด
ท่าได้อีก
โอ้ยท่านี่เลย
อันนี้มาน่าได้อยู่
นิดนึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
โอ้ยบ่พากันกลับบ้านตี
กินหอดเด็ก
เฮ้อบ่พากันกลับบ้านเถอะ
กลับมาแล้วครับนี่มาสอบประเทศนี้
โอ้
แม่สบายดี
ได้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 
ตามนั้น
แม่แม่
อืม นะ
เป็นคนใหม่
มือใดมาไก่เท
เออปิดวงกุหลาบช่วงประเด็นกุหลาบแถวกุหลาบ
พวงใด
เดี๋ยวเขาจะว่ากัน
เออโอเคโอเค
เออ
มีรถอยู่บ่ยาก
โอเคโอเค
นวดก่อนนวดก่อน
รถส่วนตัวมีอยู่
เดี๋ยวฉัน
ท่านี่บอกไปกัน
ฉันชอบท่านี้
มักทาฟอนอยู่ปีนี้มักทาฟอนแบบ
เอาความสวย
ทาฟอน
เออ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 
นี่แม่นี่แม่
นะ นี่เหรอ
เออเออเออ
มันต้องเรียนแบบ เบิดปี
เออนอนแน่นอนแต่ว่านอน
ไป
ใครอ่ะผู้ชายเหรอ
ผู้ชายเหรอ ผู้ชายไป
อิว
รวม
เอาร่วมเหรอ
อันเดี๋ยวผู้หญิงนั่นขึ้นไป
ไปห้อง
บ่แม่น
ไม่ใช่ผู้หญิงไม่ได้ขึ้น
ผู้ชายบายบาย เมื่อเขาไปซุ่มซ่อมเงียบมา
ใครไปซ้อมเงียบไปซ้อมเงียบอยู่ใส่
ไปซุ่มซ่อมมาบ่ เอาไป
ถามอะไรถามมา กระถามอันดีกาวนั่น
กาวติดขนตา
ในค่ะอันนี้นะอันที่น้องมานะใช้นะเป็นอันใหญ่เนาะน้องมานะเป็นคนมีตาแล้วบ่ติดกระไรแต่ว่าจะติดเพื่อความชัดเพราะระย้ำใส่คนตาเนี่ย
เพื่อความชัด
เราเน้นคนมองไกล
อืมอืม
คนมองมาไกลเราไฟเวทีมันอาจจะทำตาให้เราตาลึบ
อืมอืม
บล็อกตา เฮาสีดบ่แม่นเอาไปจุ่มน้ำถ้าใส่น้ำเยอะเกินไปอันนั้นเราจะไม่แข็ง นี่สีดเพราะมันเปียกจืดๆสีด
อืม พี่จุ่ม <chuckles>
จุ่มบ่ได้สีดจืดๆแล้วก็ติดไว้
เออเพราะว่าตอนเอามาติดมันขึ้นหลอกว่ามันคือบ่ติดอะไรอย่างเงี้ย
อย่าเพิ่งมืนตาเด็ดขาดติดไว้ ถ้ามีนาวีก็วีถ้ามีไดร์เป่าผมแบบ ไม่อันตรายก็เป่า
อืมอืม
แต่ว่า บ่ให้ใส่ไดร์ร้อนแต่งบัดนี้ก็แต่งหน้าไปแต่งหน้าไปแต่งหน้าไปแล้วอุ๊ยอันนี้มันคือเด้งขึ้นมาหรือว่ามันพับจั่งซี้เอากาวติดขนตาน่ะทาแต้มไว้แต้มไว้แล้วก็จะเอาจั่งเอา
อืม
อันนั้นมันเกลี่ย
อืม
ถึงมันจะเป็นสีฟ้าๆก็บ่เป็นหยังแล้วบัดนี้เอาไดร์เป่าผมน่ะมาเป่าให้มันแห้งให้มันแข็งเดะมันก็สิแข็งบัดนี้ทนเบิดคืนเหงื่อออกก็บ่ออกน้องมานะนี่
อืมอืม อ
เบิดืคืน
ม ก็ว่าอยู่เคยติดอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่า เหงื่อถือเหงื่อหยังมันก็ออกเพราะว่า
ตอน น้องมานะติดให้น่ะมันพับบ่
ไม่
เป็นจั่งใดเพราะเนาะ
มันก็สิแง่ๆแต่อยู่อั่นหางตาอืม
แต่ว่ามันสวยแม่นบ่สวยบ่
มันเหมือนทำให้ตาเราชัดขึ้นเพราะว่าพี่เป็นคนหนังตาเยอะไงแล้วมันตกหนังตามันติดเนี่ย
แม่น บ่ที่แม่น พี่ทำ ถ้าพี่ติดอันนี้น่ะมันสิบวกกับตาพี่เพราะพี่เป็นคนตาใหญ่อยู่
อืม
นี่ล่ะ ได้เลยอีหลี
เดี๋ยวสิไปลองเฮ็ดเบิ่ง
เพราะตาพี่ใหญ่เนาะแต่ว่าตอนนี้พี่หนังตาพี่มันหย่อน
หนังตามันเยอะเออหนังตาเนี่ยมันลงมาบังนี่
มันหย่อน นี่เห็นหลายๆสิถ้าอายุหลายมานี่หย่อนลงเดะ
อืม
หนังตาข้อยก็ใหญ่อยู่เดะ
ใหญ่แต่ว่าก็ติดขึ้นมันก็โอเครับตาเออ เนี่ย
แต่พี่อาจูน่ะเป็นคนมีดังมากเป็นคน
จมูกเหรอเออแล้วไหล่บ่ค่อยสวยไหล่ดังบ่ค่อย
มีจมูก ถ้าเจ้าไรคือข่อยบอกนะเจ้าสวยเลยจะเห็นว่ามื้อนั้นดังน้อย
อืม เก็บปีกอีกสักหน่อย
บ่ต้องเสริม
เก็บปีกเอาอืม
แค่นี้ เลย
สันมันสวยอยู่ใช่ไหม
อุ้ยสวยสวยแล้วสวยแล้วพอดีแล้วมันไม่ได้มีปัญหาไง
เหรอ เออพี่ก็ไม่ได้คิดว่าจะแต่พี่อยากลดดัง
แต่ว่ามันอาจจะแบบ ธรรมดามันดังคนทำมันอาจจะมีแบบบุ๊บปั๊บบุ๊บแงแหละแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันคือดังธรรมชาติไงไอ้อันนี้ มันก็แมทแล้วอันนี้ที่จะเหมือน ฝรั่ง เหมือนแบบผู้บ่าวอันนี้เพราะก็น่าจะคือฝรั่งอยู่ดิ
<laughs> อีนี่บอกกรามพี่ใหญ่ ใหญ่ไหม เอาลงสักหน่อยเนาะ
แต่ นิดนึงแต่มีนิดนึง
เออเออ
พอดี เราสมมติว่าจะเฮ็ดเนาะเราจะเฮ็ดสิ่งที่มันโอเคแล้วเราพึงพอใจเราอยากเฮ็ด มันโอเคหรือว่ามันจะดีขึ้นกว่าเดิมเราทำแล้วมันต้องดีขึ้นกว่าเดิม ก็ปรึกษา
เสริมบุคลิก
เสริมบุคลิกก็ปรึกษาพ่อแม่เพิ่นที่เพิ่นรักเราเพิ่นก็เข้าใจคือเก่าเพิ่น
แม่น เราบ่ได้เฮ็ดหยังหลายเนาะเราเฮ็ดให้มันดูดีขึ้นอืม
แม่น อันนี้คือเรารักษาเพราะว่ามันดูไม่โอเคคือเราไม่มั่นใจ
แม่น เวลาถ่ายรูปออกมามันหน้าใหญ่ไงกล้องสดแฮ่งแบบโอ้หน้าบานหน้าบาน
เนี่ยก็ คือไม่ต้องไปทำอะไรมากเลยแค่นี้แค่นี้ นี่แล้วก็นี่
อืม อืม
ปีกลง
ครับ ใหญ่เลยวะ
ปากก็ แล้วมันพอได้อยู่เอาไปเจียอย่าง ปากก็ค่อยทำ
สีหน้าเลย
นิดนึง
รวบตึง
นิดนึง
เป็นมันบางก่อน
ถ้าจะทำก็คือไม่ต้องไปฉีดไปอะไรนะ คือนี่เลยแมนคือได้เลย โอเคแต่ ว่าเงิน คิ้วเจ้ามันอยากตกลงมาเนาะ
แม่นกันเอาได้ปะ
ปกติคิ้วถ้าคิ้วเจ้ามันอยู่ตรงนี้เลย
ใช่ไหมถ้ามันอยู่อย่างนี้ถ้ามันอยู่อย่างนี้
เออมันอยู่คิ้วคนนั้นมันต้องอยู่บริเวณนี้อยู่แล้ว
โหนกคิ้วของพี่มันลงมานี่ใช่ไหม
โหนกคิ้วอยู่แล้ว เออทำไมมันลงมาแบบนี้วะ
ว่ารู้
มันลงมาเยอะอยู่นะนี่ ถ้าเขียนคิ้วก็เขียนจากนี้ขึ้นไปเลยเหรอ
อืมไม่กับโค้งมาดิ
โค้งหมดมันก็สิงอน
<laughs> พี่ต้องกันอันนี้ออกไหมแค่นั้น
โอ้ยรู้แล้วไม่เป็นไรนี่ถ้าจะเขียนคิ้วงอนได้ผู้ชายยังเขียนคิ้วยักขึ้นไปเลยเจิดเลยผู้ชายนั่น
เกิด ก็ตัดหางคิ้ว
เนี่ยผู้ชายไม่ได้คิ้วอะไรไม่ต้องโก่งผู้ชายต้องคิ้วเข้มคิ้วดุ ไม่ยิ่งจะโกงจะเขียนตามกรอบคิ้วนี่ดิ
ก็ แรกๆเปิดลงวันแรกพี่เขียนตามกรอบคิ้วมันก็คิ้วโค้ง
ไม่โกงไม่ได้ครูเอ นี่จึ๊บมานี่ปึ๊บนี่เงี้ยแป๊บเดียวแล้วปึ๊บตัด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 
คอนซีลเลอร์ตัด
ตึงติดอันนี้ตึ๊ดนี่โอ้ย
<laughs>
ตาวิธีเรียนสวดๆเลยเหรอ
เนาะ
เออแม่ยกแม่ยังโอ้ยใจละลาย
โอ้ยปวดแขน
พี่ใส่ยางสีชมพูเหมือน
สีชมพูเหรอ
สุด
นี่นี่นะมันมาหวานหมดเลย
ใส่ แต่พอใส่สีนี้เหมือนที่สุดแล้วสำหรับเจ้า
เนาะ
สำหรับปล่อยสีดำ
พี่ก็ชอบอยู่สีชมพูสีแดง
สีชมพูขาวน้ำฟันสีมันดูแบบ
อันนี้สีน้ำเงินไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
มัน สีน้ำเงินมันเห็นฟันเจ้าใหญ่ แต่ว่าสีชมพูจะมันเห็นให้หวานๆแล้วฟันน้อย
แม่น